หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับน้องบิงน้องไบร์ทมาขับรถโบราณอยู่ที่เขาใหญ่นะครับที่นี่นะครับแรนโชขับเป็นที่พักที่อยู่ที่เขาใหญ่เลยนะที่นี่นะครับมีม้าด้วยแล้วก็มีขับรถโบราณน้องบิงน้องไบร์ทเราไปห้องพักของเรากันดีกว่าไปครับไป ตรงนี้นะครับจะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะห้องพักเราอะไปเล่นแทมโพลีนด้วยปะ ไปทางนี้เลยครับนี่ ห้องพักเราน่าจะอยู่ตึกนี้นะ เนี่ยตึกเนี้ยตรงที่มีต้นไม้เยอะๆแล้วตรงนี้นะครับจะมีที่ขับรถเยอะมากตรงนี้มีที่ถีบจักรยานส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นคลับเฮาส์ข้างในนี้มีเป็ดด้วยทุกคนเห็นเป็ดไหม มีเป็ดเยอะเลยอุ้ยเป็ดเขาทะเลาะกัน เป็ดเขาทะเลาะกันเขาเป็นเป็ดเด็กไงเขาเล่นกันอยู่ เล่น obby เหรอทุกคน วันนี้บิงไบค์มาเล่น obby นะคะเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้เป็นชิงช้า obby ระวังหนีบมือนะกระโดดเลยครับกระโดด obby เราต้องกระโดดนี่แล้วเราต้องไปกระโดดที่แทมโพลีนขึ้นไปถึงต้นไม้เลยดูสิมีเด็กๆเล่นอยู่แต่ไบร์ทต้องกระโดดสูงเลยนะ ถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้า โอเค เราจะไปเด้งดึงกัน เด้งดึงให้ถึงต้นไม้เลย เอาอันไหนดีมาอันนี้เด้อันใหญ่เลย มา นี่นี่นี่เด้งดึงอันใหญ่ มา ดึงโอ้โห โอ้ย ไบร์ทมันเด้งแรง โอ้โห โอ้ยไบร์ทพอไบร์ทลงแล้วไบร์ทก็ขึ้นมานั่งได้มาครับมาครับโอ้โหโอ้โห ลุงบิงโอ้โหโอ้โห นี่ เด้งดึงโอ้โหโอ้โห ดึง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  บิงไบร์ทห้องพักของเราเปิดแล้วเราไปดูห้องพักกัน ไหนทำยังไงหนูเด้งแบบนี้เด้งสูงมาก น้องบิงน้องไบร์ทห้องพักเปิดแล้วปะได้เวลาไปดูห้องพักกันแล้วปะ พร้อมไหมครับ ทุกคนเราเจอห้องพักของเราแล้วเดินเข้าไปเลยครับนี่ประตูจะเปิดแล้ว เป็ดมาบ้านเราด้วย นี่นี่นี่เป็ดกำลังกินข้าวอยู่ นี่ เราเอาเป็ดเข้าห้องไหมลองแตะได้ลองแตะ เป็ดเขาให้แตะไหมไหนขอแตะหน่อยขอแตะหน่อยขอแตะหน่อยอู้เป็ดไปแล้วเป็ดไปไวมากบิงบิงห้องเราอยู่ห้องนี้ห้องนี้ไม่ใช่นะห้องนี้ก็ไม่ใช่นะนู่นใช่ห้องแรกเลยเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมโอเค ดันเข้าไปดันเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับเดี๋ยวเราพ่อแบงค์จะรีวิวห้องพักให้ดู โอเคเปิดแรงๆมาแล้วทุกคนครับห้องพักที่นี่สวยมากๆเข้าไปดูข้างในเข้าข้างในเลยครับ ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ได้เลย ใช่ โอเคครับ ชวบเข้าไปนะครับ นี่คือเตียงนอนของเรา นั่นคือโคมไฟ แล้วถ้าหันมาทางนี้จะมีโซฟา บิงดิ้งเฮ้ยเหมือนบิงเล่นทรัมโพลีนในห้องเลยอะเตียงขอนนุ่มไหมบิง บิงทำท่ากระโดดนอนซิกระโดดนอนกระโดดนอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูมตรงนี้เป็นเหมือนแทมโพลีน อ้าวหนึ่งปุ้มโอ้โห แล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนพาไปดูห้องน้ำหน่อยเดี๋ยวพ่อแบงค์จะรีวิวห้องให้ครบเลยนี่ตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำล้างมือล้างมือ ล้างมือกัน โอ้
อุ้ยน้ำเย็นมากพ่อลอง
น้ำเย็นไหนโอ้น้ำเย็นมาก
โอ้
โอ้ปิดน้ำปิดน้ำ นี่ตรงนี้จะเป็นอาบน้ำฝักบัวเขาใช้โทรศัพท์ฝักบัวเหรอไม่เหมือนโทรศัพท์เลยอ่ะนี่ดูสิ นี่เหมือนโทรศัพท์เลยและโซนต่อไปนะครับเป็นโซนนั่งเล่นนั่งทานอาหารนี่ บิงไบค์ทานน้ำชากันอยู่เหรอ
อันนี้
โอ้โห นี่น้ำอะไรอ่ะกินน้ำอะไรอ่ะ
โซดา
หุยน้ำซ่า
อันนี้เป็นเค้กส้ม
เค้กส้มอ้ำๆเลย โอ้โห กำลังหิวพอดีเลยอ่ะ
เหมือนฟองถูจานเลยอ่ะ
เหรอเหมือนฟองล้างจานเลยอ๋อเหมือนไอ้นี่ไงฟองน้ำล้างจานและอันนี้น้ำอะไรอ่ะ
ใช่
น้ำอะไรอ่ะมันเป็นสีขาวๆใสๆแบบนี้อ่ะ ลองซดดิซดดิ
น้ำธรรมดา
อือหือ โอ้โหไบ
เข้าตา
เข้าตาเลยเหรอน้ำมันซ่าขนาดเข้าตาเลยพ่อแบงค์รู้แล้วมันคือน้ำสไปร์ น้ำสไปร์
มันมีน้ำเข้าตา
เหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ มันซ่าไงก็มันเป็นไอซ่าอยู่ถ้ามันซ่าอยู่เนี่ยดูดิ
รอก่อน เนี่ยเห็นไหม
บุ๋มบุ๋มเลย
มีน้ำ
เหมือนน้ำกระเด็นเลยอะ
พ่อแบงค์ลองชิมสิ
ชิมอะไร
พ่อลองกินอันนี้สิ
พ่อเคยกินน้ำสไปร์อ่ะ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock.
บิงไบร์ทไปเล่นแทมโพลีนกันไหม
บ้านหนูอยากไป
ไปเร็วไปเร็วมาบิงรู้ทางไหม ปาบิงนำไปเลยครับ <laughs> ทางไหนบิงทางนี้เหรอไป
อ้าวนี่มาห้องน้ำไม่ใช่
อ้าวบิงแทมโพลีนมันจะเป็นเด้งดึงเคยเล่นไหม ไหนไหนไหนไปทางไหนต่อ ไหน นี่ไงเด้งดึงเด้งดึงไหนทำยังไงครับอุ้ยน้องบิงแทมโพลีนของจริงอ่ะที่เป็นสนามเด็กเล่นมันจะเด้งเยอะอันนี้มันเป็นเตียงนอนไปไปไป
เหรอ ไปทางไหนแล้วพ่อ
นี่ใช่นี้เปล่าไม่ใช่ อันนี้มันโซฟา ไปทางไหน
ไปทางไหนอ่ะ
ข้างนอกนู้นเปล่าตรงนี้ออกได้ไหม มาดูสิออกได้ไหม หุยออกได้ครับทุกคน ประตูนี้ออกไปโผล่ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน เจอกับแม่กิฟด้วย แล้วไปทางไหนต่อครับ ตรงนู้นเป็นถนนหรือเปล่า เราลงถนนกันเลย แถวนี้น่าจะมีนะ
ว่าไงพ่อตรงนั้น
ตรงนู้นเหรอ ใช่สนามเด็กเล่น อุ้ยระวังนะทุกคน มีรถด้วย ที่นี่นะครับเป็นถนนรถโบราณ รถโบราณเยอะเลยอะ เจอยังเจอยังบิง เจอแล้ว อุ้ยพี่ไบร์ทวิ่งไปแล้ว แสดงว่าพี่ไบร์ทรู้ทาง ไปเล่นกัน3คนเลย1 2 3เอาครับ เอาครับ ใครจะล้มก่อน ดูสิใครจะล้มก่อน อุ้ยบิงจะล้มแล้ว โอ้โห คนที่ตัวเล็กอ่ะ จะล้มก่อนนะคอยดูสิ นั่นไง บิงห้ามจับกันนะ โอ้ยังไม่มีใครล้มเลยอ่ะ อาเธอร์ล้มมาเนี่ย ไม่ล้มเหรอ โอ้โห โอ้โห บิงเกือบไปบิง อาเธอร์เกือบแล้ว อาเธอร์อยู่อนุบาล2เหรอครับ
อนุบาล3
อนุบาล3แล้วเหรอ โห อาเธอร์เป็นเพื่อนน้องบิงนี่เอง โห อันใหญ่มันเด้งแรงมาก โอ้ยบิงไม่ล้มเหรอ อย่างนี้ต้องจักรจีแล้ว ดูสิใครจะล้ม อย่างนี้ต้องจักรจี จักรจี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 อาเธอร์โดนแน่ อาเธอร์โดนแน่ อาเธอร์ บิงโดนแน่ บิงโดนแน่ หูพ่อแบงค์เอื้อมไม่ถึงอ่ะ ไบร์ทล้มไปแล้ว งั้นสำหรับคลิปนี้ เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย